สวัสดีครับ จองรถกัน ตลาดรถยนต์ในไทยกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนสำหรับผู้บริโภคที่กำลังติดตามการเปลี่ยนแปลงของราคา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเงินอุดหนุนจากโครงการ อี วี สามจุดห้า กำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง และภาษีสรรพสามิตใหม่กำลังจะมีผลบังคับใช้ จากข้อมูลที่รวบรวมได้จากหลายค่ายรถยนต์ชั้นนำ พบว่ามีแนวโน้มที่ราคารถยนต์ทั้ง อี วี และรถเครื่องยนต์สันดาปจะปรับตัวสูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก สัญญาณที่ หนึ่ง Jaecoo เจ ห้า อี วี ราคาพิเศษที่อาจไม่มีอีกแล้ว Jaecoo เจ ห้า อี วี รุ่นท็อปที่วางจำหน่ายในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือเป็นราคาที่น่าสนใจมาก เมื่อเทียบกับตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรปที่รถรุ่นเดียวกันมีราคาสูงถึงล้านต้นๆ แม้ว่าจะมีความแตกต่างของสเปคบ้าง แต่ราคาที่ห่างกันถึง สอง เท่า นั้นแสดงให้เห็นว่าราคาในไทยเป็นราคาพิเศษจริง ๆ ไม่ใช่ราคาที่ดอยกว่า สัญญาณการปรับราคา จากงาน Motor Expo ที่ผ่านมา ค่าย Jaecoo ไม่ได้เพิ่มโปรโมชั่นใด ๆ เพิ่มเติม แต่ยังคงใช้โปรโมชั่นเดิม และมีการจำกัดจำนวนรถที่ได้รับสิทธิ์โปรโมชั่น เหมือนกับครั้งก่อนหน้านี้ สัญญาณเหล่านี้บ่งชี้ว่าปีหน้าน่าจะมีการปรับราคาขึ้น การคำนวณราคาในปี สองพันยี่สิบหก หากคำนวณจากเงินอุดหนุนโครงการ อี วี สามจุดห้า ที่จะลดลง ราคาตั้ง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เงินอุดหนุน อี วี สามจุดห้า ปี สองพันยี่สิบหก ห้าหมื่น บาท ราคาสุทธิที่คาดว่าจะได้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเห็นได้ว่าราคาอาจจะสูงขึ้นประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นการปรับราคาเพื่อชดเชยเงินอุดหนุนที่ลดลง การที่ค่ายไม่ลดราคาลงอีก และจำกัดจำนวนคันที่ได้รับโปรโมชั่นนั้น สะท้อนให้เห็นว่าราคาปัจจุบันนี้เป็นราคาพิเศษที่อาจจะไม่มีอีกในอนาคต สัญญาณที่ สอง บี วาย ดี Dolphin การประกาศที่แตกต่างจากครั้งก่อน บี วาย ดี ได้ประกาศอย่างชัดเจนในงาน Motor Expo ว่าจะมีการปรับราคาขึ้นเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แม้ว่าบางคนอาจจะไม่เชื่อ เพราะปีก่อนหน้านี้ก็มีการบอกลักษณะแบบเดียวกัน แต่ครั้งนี้มีความแตกต่างที่สำคัญ ทำไมต้องประกาศตอนนี้ บี วาย ดี จะปรับราคาขึ้นเลยก็ได้นี่ ใช่ไหม การประกาศล่วงหน้าในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะนี่คือช่วงเวลาทองของตลาดรถยนต์ในรอบปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูกาลช้อปปิ้งปลายปีที่มียอดขายสูงที่สุด ตามสถิติของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าในไตรมาสสุดท้ายของปี มักจะสูงกว่าช่วงอื่น ๆ ถึง สามสิบ ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากผู้บริโภคต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีประจำปี รวมถึงเป็นช่วงที่มีโบนัสและกำลังซื้อสูง เมื่อถึงต้นปีหน้า ตลาดจะเข้าสู่ช่วง low season ที่ความคึกคักลดลงตามธรรมชาติ การประกาศขึ้นราคาในตอนนี้ จึงเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริโภคตัดสินใจเร็วขึ้น เปรียบเสมือนการตกปลาในบ่อที่มีปลาจำนวนจำกัด หากไม่รีบจับในวันนี้ คู่แข่งก็จะได้ปลาเหล่านั้นไป การแข่งขันที่ดุเดือดในกลุ่ม City Car อี วี ตลาด City Car อี วี ในไทยมีการแข่งขันที่รุนแรงมาก เพราะรถในกลุ่มนี้ไม่ได้มีจุดขายที่โดดเด่นแตกต่างกันมากนัก ทั้งขนาด ระยะทาง และฟีเจอร์ต่างๆ ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ต่างจากบางรุ่นที่มีจุดเด่นเฉพาะตัว เช่นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่กว้างขวาง หรือรถสปอร์ตที่เน้นสมรรถนะ ซึ่งมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ชัดเจนกว่า ในตลาดที่แข่งขันดุเดือดแบบนี้ การมีโปรโมชั่นที่โดดเด่น จึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจ ประกันแบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อนตลอดชีพของ บี วาย ดี จึงเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สามารถดึงดูดลูกค้าที่กำลังลังเลระหว่างหลายแบรนด์ได้ดี ซึ่งค่ายอื่นๆ น่าจะต้องพิจารณานำเสนอสิทธิพิเศษในลักษณะคล้ายกัน เพื่อแข่งขันในตลาดนี้ ทำไมครั้งนี้ถึงต่างจากครั้งก่อน ในอดีตการลดราคาของ บี วาย ดี เป็นการลดจากราคาตั้งที่สูงมาก แต่ปัจจุบันสถานการณ์เปลี่ยนไป ราคาโปรโมชั่นปัจจุบัน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เงินอุดหนุน อี วี สามจุดศูนย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ราคาจริงที่ค่ายได้รับคือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นั่นหมายความว่า ราคาโปรโมชั่นปัจจุบันนั้นต่ำกว่าราคาจริงอยู่แล้ว โดยมีส่วนต่างที่มาจากเงินอุดหนุนรัฐบาล เมื่อเงินอุดหนุนลดลงเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทในปี สองพันยี่สิบห้า และ ห้าหมื่น บาทในปี สองพันยี่สิบหก ราคาจึงต้องปรับขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กลยุทธ์การตั้งราคาที่ฉลาดของ บี วาย ดี จากการวิเคราะห์ในคลิปก่อนหน้า เราได้คำนวณไว้แล้วว่า บี วาย ดี ลดราคามาต่ำกว่าราคาที่จีนที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่เมื่อบวกเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเข้าไป จะได้ราคาขายจริงที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่แท้จริงที่ค่ายได้รับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ปัจจุบัน บี วาย ดี มีประกันแบตเตอรี่ตลอดชีพที่ตีมูลค่าไว้ ห้าหมื่น บาท นี่คือโปรโมชั่นที่เอามาจากเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าค่ายไม่ได้ขาดทุนหรือขายต่ำกว่าราคาที่จีนแต่อย่างใด เงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี้ จึงเป็นพื้นที่ที่สามารถนำมาทำโปรโมชั่นได้ กลยุทธ์ที่ฉลาดของ บี วาย ดี บี วาย ดี เลือกที่จะตีมูลค่าประกันแบตเตอรี่ตลอดชีพเป็นตัวเลข ห้าหมื่น บาท ในขณะที่ค่ายอื่น ๆ อาจจะให้ประกันแบตเตอรี่ตลอดชีพฟรีโดยไม่ตีเป็นมูลค่า กลยุทธ์นี้ทำให้ดูเหมือนว่า ผู้บริโภคได้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาท และสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นราคาที่ลดลงมากกว่าความเป็นจริง แนวโน้มราคาที่คาดการณ์ แม้ บี วาย ดี จะประกาศราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในทางปฏิบัติอาจจะไม่ขึ้นเต็มตามที่ประกาศ เพราะค่ายยังสามารถทำโปรโมชั่นได้อยู่ ในช่วงประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท จากราคาตั้งหักเงินอุดหนุน การประกาศล่วงหน้าเช่นนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อกระตุ้นยอดขายในช่วงที่ยังมีราคาพิเศษอยู่ ข้อควรระวัง หลายคนอาจคิดว่า บี วาย ดี จะลดราคาอีกในอนาคต เพราะคิดว่าตอนนี้ขายต่ำกว่าราคาที่จีน และมีต้นทุนที่ต่ำกว่านี้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้น การตั้งราคาของ บี วาย ดี เป็นการวางแผนอย่างรอบคอบ Play Safe โดยใช้เงินอุดหนุนจากรัฐเป็นพื้นที่ในการทำโปรโมชั่น ไม่ได้ขายต่ำกว่าต้นทุนจริงแต่อย่างใด สัญญาณที่ สาม Audi และ Volvo รถพรีเมียมโดนภาษีใหม่ หากบางคนยังไม่เชื่อการประกาศของ บี วาย ดี สัญญาณที่ สาม นี้ น่าจะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า เมื่อต้นทุนเพิ่ม ราคาขายก็ต้องปรับตาม ซึ่งเป็นเรื่องปกติของธุรกิจ Audi ประกาศชัดเจน Audi ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่านี่คือ โอกาสสุดท้ายของปีสำหรับการซื้อรถในราคาดีที่สุดแห่งปี ก่อนที่จะมีการปรับราคาขึ้นเกือบทุกรุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีการระบุว่า รถยนต์รุ่นหลักของ Audi เตรียมจะปรับขึ้นราคา สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยบางรุ่นอาจสูงสุดถึง สองจุดห้า ล้านบาท Volvo รับผลกระทบเช่นกัน Volvo ซึ่งเป็นอีกหนึ่งค่ายรถยนต์พรีเมียม ก็ยอมรับว่าโครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่ ที่จะมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อราคารถ แม้ว่า Volvo จะมีรุ่น พี เอช อี วี ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กกว่า เช่น สองจุดศูนย์ ลิตร และ หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ก็ยังคงได้รับผลกระทบจากโครงสร้างภาษีใหม่ สาเหตุของการปรับราคา การปรับราคาขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนใหญ่มาจากการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์ใหม่ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน ไอ ซี อี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รุ่นที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่กว่า สามพัน ซีซี รุ่นที่มีการปล่อย ซี โอ ทู สูง ภาษีใหม่นี้จะส่งผลให้รถยนต์เครื่องยนต์สันดาปต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้น ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าจะได้เปรียบมากขึ้นในระยะยาว ข้อสังเกตสำคัญ การที่ค่ายรถยนต์พรีเมียมอย่าง Audi และ Volvo ออกมาประกาศชัดเจนเช่นนี้ทำให้เห็นว่าการปรับราคาขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลก เมื่อต้นทุนเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะเงินอุดหนุนที่ลดลง กรณี อี วี หรือภาษีที่เพิ่มขึ้น กรณีรถเครื่องยนต์สันดาป ค่ายรถยนต์ย่อมต้องสะท้อนต้นทุนนั้นออกมาในราคาขาย สิ่งที่ผมคิดและยังคาใจ หนึ่ง แนวโน้มการปรับราคาขึ้น แต่ไม่น่ามากสำหรับ อี วี คาดการณ์โดยรวมแล้ว มีแนวโน้มปรับขึ้นในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่การปรับขึ้นอาจจะไม่รุนแรงเท่าที่หลายคนกังวล ด้วยเงินอุดหนุนที่ลดลงนิดหน่อย บวกภาษีสรรพสามิตจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆรถราคา ห้าแสน บาท ภาษีก็จาก หนึ่งหมื่น เป็น ห้าหมื่น อุ๊ย เอาเรื่องเหมือนกันนี่ สอง ข้อสงสัยเรื่องการนับเวลาเงินอุดหนุน อี วี สามจุดห้า ความซับซ้อนของการนับเวลา สิ่งที่ต้องจับตาคือ การขยายมาตรการเงินอุดหนุน แม้ว่า อี วี สามจุดศูนย์ จะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่รัฐบาลได้มีการขยายเวลาจดทะเบียนออกไป จึงเกิดคำถามว่า อี วี สามจุดห้า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตรา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท จะมีการขยายเวลาจดทะเบียนข้ามไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้หรือไม่ หรือจะตัดอัตราเงินอุดหนุนลงเหลือ ห้าหมื่น บาททันทีเมื่อขึ้นปีใหม่ กุญแจสำคัญ การนับเงินอุดหนุนผูกอยู่กับวันที่จดทะเบียนรถยนต์ ซึ่งเป็นอำนาจตัดสินใจของคณะกรรมการ อี วี แห่งชาติ สาม หรือนี่จะเป็นเหลี่ยมการตลาดของ บี วาย ดี การประกาศเตรียมขึ้นราคาของ บี วาย ดี อาจเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ชาญฉลาด มีการใช้มูลค่าของเงินอุดหนุน อี วี สามจุดศูนย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในอดีต มาเป็นเครื่องมือ เพราะจริงๆมันหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบ หรือเป็นฐานในการปรับราคาใหม่ให้ดูสูงจนน่ากลัว การกระทำนี้อาจมีเป้าหมายเพื่อเร่งผู้บริโภคให้รีบตัดสินใจซื้อในช่วงปลายปีนี้ ที่ยังมีอัตราเงินอุดหนุน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอยู่ เพื่อเพิ่มยอดขายก่อนเข้าสู่ช่วง low season ส่วน Omoda and Jaecoo ค่ายใหม่ที่เข้ามาทำตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ จะได้รับเงินอุดหนุน อี วี สามจุดห้า อัตรา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้การตั้งราคาปัจจุบันมีความแน่นอน และมีการวางแผนเพื่อรองรับการลดเงินอุดหนุนในปีหน้าแล้ว สำหรับ บี วาย ดี บอกเลย ต้องตามดูต่อไป เพื่อนๆคิดว่าไง มีมุมมองไหนเพิ่มเติมกันมาได้เลย คอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ และถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณครับ